สวัสดีครับผู้ชมทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่นำเสนอรีวิวข้อมูลเชิงลึกและการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมด้านความปลอดภัยทางอากาศและอาวุธยุทโธปกรณ์ของโลก หากใครที่ติดตามเรามาตลอดก็จะทราบดีว่าเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอเนื้อหาที่อัปเดตที่สุด เข้าใจง่ายและครบถ้วนเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลินในการรับชม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ Hwasong 18 รุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2025 โดยเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกวิเคราะห์และจับตามองอย่างใกล้ชิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยเองที่มีการศึกษาแนวโน้มการพัฒนาและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ความโดดเด่นของ Hwasong 18 ไม่ได้มีเพียงแค่สมรรถนะการยิงที่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงนวัตกรรมด้านการเคลื่อนที่ การปล่อยตัวและระบบนำวิถีที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายให้ความสนใจอย่างยิ่ง เมื่อพูดถึง Hwasong 18 สิ่งแรกที่ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจคือความสามารถในการยิงระยะไกลที่เหนือกว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้า ด้วยขนาดที่ใหญ่และการใช้เชื้อเพลิงแข็งขั้นสูงที่พัฒนามาใหม่ทำให้มันสามารถถูกเก็บรักษาและพร้อมใช้งานได้อย่างรวดเร็วไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงเหมือนขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวแบบเก่า ข้อดีตรงนี้เองทำให้มันตอบโจทย์การใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการป้องกันเชิงรุกได้ดียิ่งขึ้น Hwasong 18 ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถยิงได้จากแท่นยิงเคลื่อนที่ รวมถึงการประจำการจากจุดที่หลากหลาย ทำให้ยากต่อการตรวจจับและตอบโต้ระบบการปล่อยตัวใช้เทคโนโลยีหลายชั้นที่ช่วยป้องกันการถูกสกัดกั้นในระยะต้นของการยิง อีกทั้งยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของหัวรบที่สามารถบรรทุกได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นอยู่กับภารกิจที่กำหนด ในแง่ของสมรรถนะการบิน Hwasong 18 มีระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น ใช้ทั้งการชี้นำด้วยดาวเทียมและระบบอินเอเชียร่วมกันทำให้การควบคุมทิศทางในระยะกลางและระยะไกลมีความเที่ยงตรงสูง ลดโอกาสในการพลาดเป้าเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า การทดสอบในปี 2025 ยังแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่ดีต่อสภาพอากาศและการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการเพิ่มระบบต้านการแทรกแซงสัญญาณที่ทันสมัยขึ้น อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบเชิงโครงสร้างที่ทำให้ Hwasong 18 มีน้ำหนักเบาลงเมื่อเทียบกับขนาดความยาวที่เพิ่มขึ้น ด้วยวัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมใหม่ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงต่อแรงดันและความร้อนในชั้นบรรยากาศตอนปล่อยตัว การพัฒนาในจุดนี้แสดง ถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการผลิตที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีการปรับใช้มาตรฐานใหม่ในสายการผลิต เมื่อพูดถึงความเร็ว Hwasong-18 สามารถทำความเร็วได้สูงกว่าหลายเท่าของเสียง ทำให้มันเข้าถึงเป้าหมายได้ในเวลาอันสั้นและยากที่จะถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถนี้ถือเป็นจุดแข็งหลักที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจและวิเคราะห์อย่างละเอียดถึงศักยภาพการป้องกัน ในปี 2025 ยังมีการกล่าวถึงการทดสอบการแยกหัวรบหลายหัวแบบ MIRV ซึ่งทำให้ Hwasong-18 สามารถบรรทุกหัวรบหลายลูกในครั้งเดียวและปล่อยออกสู่เป้าหมายที่แตกต่างกันได้ในระยะสุดท้ายของการยิง เทคโนโลยีนี้เพิ่มความซับซ้อนและลดโอกาสที่ระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามจะสามารถป้องกันได้ครบทุกหัวรบ ในมุมมองด้านการใช้งาน Hwasong-18 ถูกออกแบบให้ตอบสนองทั้งเชิงป้องกันและเชิงโจมตี ประเทศที่ครอบครองเทคโนโลยีประเภทนี้ย่อมมีอำนาจการต่อรองทางการเมืองและการทหารมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็สร้างแรงกดดันให้ประเทศรอบข้างต้องปรับยุทธศาสตร์การป้องกันเพื่อรับมือ สำหรับประเทศไทยแม้จะไม่ได้อยู่ในฐานะประเทศผู้พัฒนา แต่การศึกษาระบบอาวุธและเทคโนโลยีเช่นนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดทำยุทธศาสตร์ความมั่นคง การที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกจับตามองจากหลายประเทศมหาอำนาจ การทำความเข้าใจถึงสมรรถนะของขีปนาวุธรุ่นล่าสุดเช่น Hwasong-18 จะช่วยให้ผู้วางนโยบายและกองทัพมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่แม่นยำมากขึ้น ในเชิงเทคนิคขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมีการพัฒนาในระบบท่อจรวดที่ใช้ดันหัวรบออกในช่วงการแยกชั้นเพื่อเพิ่มเสถียรภาพการบิน พร้อมทั้งการติดตั้งระบบป้องกันความร้อนที่ช่วยให้หัวรบสามารถผ่านชั้นบรรยากาศกลับเข้าสู่โลกโดยไม่เสียหาย เทคโนโลยีเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากการพัฒนาต่อเนื่องหลายสิบปีจนถึงจุดที่เห็นในปัจจุบัน การทดสอบที่บันทึกในปี 2025 บ่งชี้ว่า Hwasong-18 สามารถเดินทางได้ไกลกว่าหลายพันกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในทวีปเอเชียและอาจรวมถึงภูมิภาคอื่นด้วย ระยะยิงดังกล่าวเมื่อประกอบกับความเร็วและระบบ MIRV ยิ่งทำให้มันเป็นอาวุธที่สร้างความท้าทายให้กับระบบป้องกันใดๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ในด้านการออกแบบภายในของระบบควบคุม Hwasong-18 มีการใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกเสริมด้วยระบบป้องกันการรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลการนำวิถีจะไม่ถูกทำลายเมื่ออยู่ในสนามรบสมัยใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยคลื่นรบกวน การอัปเดตเหล่านี้สะท้อนถึงแนวโน้มที่ขีปนาวุธสมัยใหม่ต้องไม่เพียงพึ่งพาพลังการยิง แต่ยังต้องสามารถปกป้องระบบนำวิถีของตนเองจากการแทรกแซงทางไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือเรื่องการเคลื่อนย้ายและการจัดเก็บ Hwasong-18 ใช้ระบบขนย้ายที่มีความยืดหยุ่น สามารถ